แรกออกมาแล้วครับ หมายเลข 159 นันทวัฒน์จิตวิจิตเนตรครับ
เอาเงิน
TC Clutch
รางวัลกันไหม
อะไรอ่ะ
REVOPRO เนี่ย
เอ้ยทำไม
130,000 บาทต่อสนามฮะ
เฮ้ยบ้า
อันดับ 1 60,000 อันดับ
จริงป่ะเนี่ย
2 40,000 อันดับ 3 30,000เงินรางวัลแชมป์ประจำปีอันดับ 1 300,000ฮะ
โอ้โห
อันดับ 2 200,000 อันดับ 3 100,000 Best Record 100,000 ครับพร้อมถ้วยรางวัล
ครับ โหแจกกระหน่ำเลยนะโตโยต้า
แต่ถ้าเป็น REVOPRO Modify เนี่ยแจก 60,000 ต่อสนามฮะก็คือแบ่งกันเป็นอันดับ 1 30,000 อันดับ 2 20,000 อันดับ 3 10,000 แชมป์รางวัลประจำปีก็คืออันดับ
ก็คือรุ่นนี้
1 100,000 อันดับ 2 70,000 อันดับ 3 50,000 ครับแล้วก็ Best Record คือ 20,000 บาท
พร้อมถ้วยรางวัลเหมาะกับ โอ้โห นี่คือนั่นคือรุ่นนี้ครับ มาครับ คันแรก 159 ครับ นันทวัฒน์วิจิตรเนตร TC Clutch Pro Plus Addictor Addict Car BRD by ต้นซ่า This is the REVOPRO from Toyota Racing Mania. You can follow Toyota events or race in Facebook, Toyota Racing Mania. มาดูครับ นี่เรียกได้ว่า Toyota นี่เร็วขึ้นเร็วขึ้นในทุกๆปี แล้วก็อีเวนต์ของ Toyota ก็มีบ่อยครับ เพราะฉะนั้นก็ทำให้นักแข่งได้มาวิ่งและทดลองรถกัน พัฒนาไปเรื่อยๆครับ
แม่ประกาศขนาดนี้เข้ากระตีมเลย
ว่า
โตโยต้ากำลังแข่งอยู่งั้นประกาศเลยครับโตโยต้าเวลไฟจอจานพอพาน4878ขยับรถด่วนครับ
ครับ นั่น
รถขวางทางรถน้ำจะเข้ามาเติมน้ำในห้องน้ำครับตอนนี้คนในห้องน้ำไม่มีน้ำล้างตูดครับ
<laughs>
บาปครับท่านบาปสุดๆเวลไฟจอจานพอพาน4878ขยับรถด่วนฮะ
โอ้ตายแล้ว ออกไปแล้วหมายเลข159ครับ9.987 ครับ
9.987 ครับ
ครับผม